ผมแปลกใจอยู่นิดหนึ่ง ในโซเชียลมีเดียเขาวิพากษ์วิจารณ์คำชี้แจงของนายกลุงตู่เยอะเหลือเกิน เป็นคำชี้แจงที่ทีมกฎหมายของลุงตู่
ค่ะ
ทำแล้วก็ส่งไปที่ประธานศาลรัฐธรรมนูญเพื่อต่อสู้คดี แปด ปีนี่แหละ
ค่ะ
ผมก็แปลกใจว่าโซเชียลมีเดียทำไมเขากระเพื่อมไหวกับคำชี้แจงมากเหลือเกิน
แรงมากนะ
ครั้งแรกเราก็นึกว่า เขารู้สึกรู้สากับประเด็นต่อสู้ของลุงตู่
อืม
ที่ยกเอาเรื่องนายกขัดตอน
ค่ะ
ขึ้นมาเป็นประเด็นต่อสู้
ค่ะ
นายกขัดตอนมันได้กลายเป็นวาทกรรมทางการเมืองที่ต้องถูกบันทึกไว้
ใช่ค่ะ นั่นคือส่วนหนึ่งอืม
ผมก็นึกว่า เขากระเพื่อมไหวก็เพราะไอ้วาทกรรมวาทกรรมนั้น
ค่ะ
แต่ผมว่าน่าจะไม่ใช่นะ เมื่อคืนผมก็เลยหยิบเอาคำชี้แจงของลุงตู่มานั่งอ่านอีกที
อ่านอย่างละเอียดเลยใช่ไหม อืม
ไปเจอสองย่อหน้าที่ผมมีความที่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 ผมเข้าใจเลย
ค่ะ
ว่าทำไมโซเชียลมีเดียเขาจึงมีอารมณ์
อารมณ์ขึ้น ว่างั้นเถอะ อารมณ์ขึ้นค่อนข้างรุนแรงจากตรงไหน
รู้สึกรู้สาเสียเหลือเกิน
ใช่ค่ะ
ไปดูบางย่อหน้าในคำชี้แจงของลุงตู่สักนิดสิครับ
อ่า ข้อความดังต่อไปนี้เนี่ยแหละค่ะ ที่ปลุกกระแสปลุกเร้าในโลกโซเชียลได้มากที่สุดนะคะ
ข้อความว่า
ตราบใดที่ข้าพเจ้าไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตนในลักษณะที่เป็นเหตุให้เสียหายต่อประโยชน์ของประเทศ ประโยชน์สาธารณะของประชาชนแล้ว ระยะเวลาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของข้าพเจ้าก็ไม่ได้ขัดต่อหลักมาตรฐานสากล และเจตนารมณ์ของบทบัญญัติตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่อย่างใด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เป็นย่อหน้าหนึ่งในคำชี้แจงที่นายกลุงตู่ทำไปถึง ทำไปถึงประธานศาลรัฐธรรมนูญ ด้วยความเคารพผมเชื่อว่าย่อหน้านี้ทีมกฎหมายของลุงตู่ไม่ได้เขียนเข้าไปหรอก
ค่ะ
คนที่ยัดเข้าไปฮะลุงตู่เองนี่แหละ ไอ้ย่อหน้านี้ไอ้ข้อความนี้ที่ปรากฏอยู่ในคำชี้แจงเนี่ยมันสะท้อนตัวตน
อืม ค่ะ
ของความเป็นลุงตู่ชัดเจนมาก
ค่ะ
มันจะแปลว่าอะไรล่ะ ในโซเชียลมีเดียก็ถามกลับไปที่ลุงตู่ยัดย่อหน้านี้เข้าไปในคำชี้แจงมันแปลว่าอะไร
อืม
แปลว่าลุงตู่จะเป็นข้อยกเว้นหรือเปล่า
ใช่ อันนี้แหละคือประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
จากจากย่อหน้าดังว่าก็ต่อด้วยหนึ่งย่อหน้าข้อความว่า
อีกหนึ่งย่อหน้า อืม ข้าพเจ้าเชื่อโดยสุจริต บนพื้นฐานของหลักกฎหมาย หลักนิติธรรม และมาตรฐานสากลว่าการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของข้าพเจ้า ในปัจจุบันยังไม่เกิน แปด ปี ตามที่รัฐธรรมนูญกำหนด เพราะไม่อาจนำระยะเวลาการเป็นนายกรัฐมนตรีครั้งแรก ตามรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งสิ้นสุดลงไปแล้ว มานับรวมกับนายกรัฐมนตรี หลังรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ บังคับใช้ได้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ด้วยความเคารพนะทั้งสองย่อหน้า แปลว่าอะไร หลายคนแปลว่า ลุงตู่ถามหาข้อยกเว้น บางคนก็แปลว่า ลุงตู่กำลังจะบอกกับศาลรัฐธรรมนูญและบอกกับสังคมว่าก็ในเมื่อผมไม่ได้ทำให้ประเทศเสียหาย ก็ไม่ต้องมานั่งสนใจหรอกผมจะอยู่กี่ปี
อืม
จบค่ะ ผมเข้าใจแล้ว ทำไมทำไมคำชี้แจงของลุงตู่จึง กระแทกอารมณ์ของสังคมของโซเชียลได้มากมายขนาดนั้น
ค่ะ